สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนบันบานด้านกีฬาฟุตบอลเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับคลิปนี้ มาในลักษณะที่แบบว่า อ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะครับเนื่องจากทีมเชียร์ของผมเนี่ยตกรอบไปหมดแล้วนะครับประเด็นที่จะมาคุยกันหลักๆก็หนีไม่พ้นเรื่องของฟุตบอลโลกครับตอนนี้เดินทางมาถึงรอบ <laughs> จากแปดนะครับเหลือสี่แล้วนะครับเหลือสี่แล้วก็ อืมยังไงถูกใจเพื่อนๆไหมแฟนฟ้าขาวอาร์เจนตินาก็คงกระดีกระดากันนะครับแฟนตราไก่ฝรั่งเศสนะครับก็คงจะยิ้มกันแก้มบานเลยนะครับโดยเฉพาะพี่สาวพี่ปูพี่ปูพี่ปูฝรั่งเศสนะครับ <laughs> แอบเชียร์ เออฝรั่งเศสอย่าง นะอืมไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ แสดงความดีใจด้วยนะครับกับทุกทีมที่เข้ารอบไปนั่นคือสองตัวเต็งครับตอนนี้ถ้ามองดูตามหน้าสื่อแล้วแน่นอนครับฝรั่งเศสเต็งหนึ่งอาร์เจนตินาเต็งสอง โครเอเชียเต็งสามโมร็อกโกเต็งสี่อันนี้ผมให้เองนะครับอันนี้ผมให้เองแต่เพื่อนๆ พี่ๆหรือบ่อนอะไรต่างประเทศเขาจะให้ยังไงผมไม่ทราบนะครับเอาเป็นว่าผมให้ตามนี้นะครับฝรั่งเศสเต็งหนึ่งอาร์เจนตินาเต็งสองโครเอเชียเต็งสามฝรั่งเศสเอ้ย <laughs> โมร็อกโกเต็งสี่ อ่ะทีนี้ โปรแกรมเนี่ยมาคุยถึงโปรแกรมก่อนเดี๋ยวเพราะว่าผมจะไปแบบเร็วๆนิดนึงนะผมจะไปแบบเร็วๆนิดนึงโปรแกรมรอบรองชนะเลิศนะครับอ่ะโปรแกรมรอบรองชนะเลิศเอาไว้ทางนี้ นะครับ นี่ โปรแกรมรอบรองชนะเลิศ นะครับอาร์เจนตินาก็จะเจอกับโครเอเชียก่อนนะครับเล่นคืนวันที่สิบสามนะเล่นคืนวันที่สิบสามตีสองนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง True for You กับ True Sport สอง นะครับอ่าอาร์เจนตินาโครเอเชียนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็นฝรั่งเศสกับโมร็อกโกอันนี้เล่นคืนวันที่สิบสี่นะครับคืนวันที่สิบสี่ธันวาตีสองเหมือนกันนะครับถ่ายทอดสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ช่อง True Sport สองซึ่งทั้งสองช่องทางนี้ True ถ่ายทอดสดนะครับ True ถ่ายทอดสดอ่า ทีนี้ยังไงต่อล่ะทีนี้ยังไงต่อล่ะ อ่ะเดี๋ยวเราก็มาคุยกันเดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้กระพริบกระพริบเอ้ยทางนี้ขึ้นกระพริบกระพริบไว้ให้ ประเด็นก็คือว่ารอบรองชนะเลิศนะครับ ทุกคนก็ทราบกันแล้วนะครับมีทีมอะไรบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะลืมไปไม่ได้นะครับลืมไปเลยไม่ได้ก็คือเรื่องของสถิติที่เราจะต้องเอามาคุยกันเพื่อเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยละกันนะครับก็คือฝรั่งเศส กับอาร์เจนตินาคือสองทีมเต็งที่มีตราบาปจากรอบแบ่งกลุ่มครับก็คือพ่ายแพ้มานั่นเอง อาร์เจนตินาแพ้นัดเปิดสนามกับซาอุ ส่วนฝรั่งเศสแพ้นัดสุดท้ายกับตูนิเซีย เรียกว่ามึน ทั้งที่รู้ว่าโอเคแหละจะมีส่งตัวสำรองตัวสำรองลงแต่ว่ามันก็ไม่คิดว่ามันจะแย่ถึงขั้นต้องแพ้ โดยเฉพาะฝรั่งเศสนัดสุดท้ายนะเพราะว่าชนะแล้วมาสองนัดแรกหกแต้มเต็มก็เล่นแบบใส่เกียร์ว่างส่วนอาร์เจนตินาพลิกล็อกไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เจตนาที่จะแพ้หรอก แต่ว่ามันมันเกิดโศกนาฏกรรม เกิดอุบัติเหตุทางเกมการแข่งขันก็แพ้ซาอุไป หลังจากนั้นอาร์เจนตินาก็เก็บชัยชนะรวดมาจนเข้ารอบมาผ่านรอบ สิบหก ทีม ผ่านเนเธอร์แลนด์มาแบบแม้จะต้องซัดกันจนถึงช่วงดวลจุดโทษ แต่ก็ ยังมาสำหรับอาร์เจนของพี่ลีโอเนลเมสซี่ ตอนนี้เมสซี่มีประเด็นเรื่องของการ แสดงกิริยาเขาเรียกว่าเป็นพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะครับ อย่างเช่น มีทำท่าล้อเลียนหลุยส์ฟานเกาที่ลักษณะเหมือนว่าเออหยุดพูดไปเหอะอย่าพูดมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แม้กระทั่งตอนที่เขากำลังให้สัมภาษณ์ กับสื่ออยู่แล้วมี เวกฮอสนะครับกองหน้าฮอลแลนด์ที่ยิงสองประตู ในช่วงเวลาเนี่ยนะครับเดินผ่านมาใกล้ๆ เขาก็เหมือนประมาณว่ามองทำไมไอ้หน้าโง่รีบเดินไปเลยอะไรประมาณไอ้นี่สื่อเขารายงานมานะครับก็ เดี๋ยวต้องรอดูว่าทางกรรมการทาง เอ่อเขาเรียกอะไรทีมงานกรรมการน่ะเขาจะมีการส่งรายงานไปให้ฟีฟ่าและจะมีบทลงโทษอะไรสำหรับเลโอเนลเมสซี่มาหรือเปล่าซึ่งผมมองโดยส่วนตัวผมนะ <coughs> อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างหรือว่าไม่ได้ดิสเครดิตอะไรฟีฟ่านะผมมองว่าแหมถ้าเมสซี่ไม่ได้ไปทำผิดอะไรในสนามไม่ได้ไปโดนใบแดงในสนามไม่ได้สะสมใบเหลืองครบจนต้องโดนแบนนัดนัดรองสุดท้ายอ่ะนัดนัดไม่ใช่นัดรองสุดท้ายนัด รอบรองชนะเลิศอ่ะ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ยูฟ่าเอ้ยฟีฟ่าจะไปแบนเมสซี่นึกออกไหมเพราะว่ายังไงมันก็ขายได้ตอนนี้ เท่ากับว่า ในรอบรองชนะเลิศอาร์เจนตินากับฝรั่งเศสเป็นสองทีมที่มีตราบาปก็คือแพ้แม้ว่าความพ่ายแพ้ของทั้งสองทีมมันจะต่างกรรมต่างวาระกันอาร์เจนตินาแพ้ในเกมที่ต้องบอกว่าสำคัญ แต่ก็แพ้เรียกว่าแพ้จริงๆนั่นแหละส่วนฝรั่งเศส ก็มีข้ออ้างหน่อยเพราะว่าชนะมาสองนัดแรกนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มก็ไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงผู้เล่นบาดเจ็บ ก็มีตัวสำรองลงสุดท้ายก็ แพ้ <coughs> ตูนิเซียไปนะครับ แต่ทีนี้ไอ้สองทีมที่เหลือเนี่ยนะครับก็คือทีมที่ถูกมองว่าเป็นไม้ประดับเป็นม้ามืดอย่างโครเอเชียกับโมร็อกโกเนี่ย ไม่น่าเชื่อครับ เป็นสองทีมที่ยังไม่แพ้ใครครับ อย่างน้อยที่สุดมันก็ควรจะแพ้บ้างแล้วทุกคนเชื่อไหมครับว่าทั้งโครเอเชียและโมร็อกโกมาจากกลุ่ม F เหมือนกัน โอ้โหนี่ผมจดไว้นี่ผมเห็นผมเอ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ยกลุ่ม F นะครับมีโมร็อกโกโครเอเชียเบลเยียมแคนาดามาอีกทีมหนึ่ง เบลเยียมนี่เป็นฟีฟ่า ranking อันดับสองของโลกตกรอบไป แพ้โมร็อกโก สองศูนย์ ด้วย โอ้โห เพราะนั้นมาถึงตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับเกมรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกแม้ว่าที่ผ่านมาแน่นอนครับพวกม้ามืดพวกไม้ประดับเมื่อมาถึงรอบรองแล้วมักจะเสร็จทีมใหญ่ ซึ่งตอนนี้เราเดากันไม่ยากครับคู่ชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์มันก็น่าจะเป็นอาร์เจนตินากับโครเอเชียเอ้ย <laughs> พูดไม่ดีอาร์เจนตินากับฝรั่งเศส นะสวัสดีแฟนๆทางเพจทุกท่านด้วยนะครับนี่คือคู่ชิงในฝันแน่นอนอาร์เจนตินากับ ฝรั่งเศส นะครับแล้วถ้าใครได้ก็จะเป็นแชมป์สมัยที่สามก็จะรองจากบราซิลห้าสมัยรองจากเยอรมันอิตาลีสี่สมัยก็จะเป็นสามสมัยนะครับเพราะว่าอาร์เจนกับ ฝรั่งเศสเนี่ยได้แชมป์ฟุตบอลโลกมาสองสมัยเท่ากันนะครับเรียกว่า เมามันแล้วก็เป็นการช่วงชิงด้วยว่าทางอเมริกาใต้จะสามารถเอาแชมป์กลับคืนมาทางทวีปของตัวเองได้หรือเปล่าหลังจากที่ปล่อยให้ยุโรปคว้าแชมป์มา ตั้งแต่ปี สองพันสอง เนาะถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่ปี สองพันสอง ที่บราซิลได้แชมป์หลังจากนั้นมาเป็นยุโรปหมดเลย นะครับเยอรมันอิตาลี สเปน ฝรั่งเศส ได้แชมป์มาตลอดเลยเพราะฉะนั้นอเมริกาใต้ตอนนี้ต่อให้คุณเป็น เป็นเขาเรียกอะไรเป็นชาติอื่นน่ะที่ไม่ใช่อาร์เจนน่ะก็ต้องเชียร์อาร์เจนก็ในเมื่อชาติตัวเองตกรอบไปแล้วถูกไหมก็ต้องมาเชียร์อาร์เจนเพื่อที่จะเอาถ้วยแชมป์เนี่ยกลับไปที่อเมริกาใต้ให้ได้ส่วนทางฝั่งยุโรปแน่นอนครับตอนนี้มี ส่งเข้าประกวดอยู่สองทีมก็คือฝรั่งเศสแชมป์เก่ากับโครเอเชียนะครับส่วนโมร็อกโกเนี่ยตอนนี้คือเฉลิมฉลองกันใหญ่โตมโหฬารที่ประเทศโมร็อกโกนะครับเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ทีมจากแอฟริกาใต้ทะลักเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศได้ แล้วก็ถ้าหากดูจากสถิตินะครับโมร็อกโกกับโครเอเชียเป็นทีมที่เหนียวมาก เล่นเกมรับเหนียวมากค่าตัวของมิดฟิลด์ตัดเกมของทั้งโครแอตอย่างโบรโซวิช กับ โมร็อกโกอย่างอะไรนะอัมราบัตใช่ไหมอัมราบัตนี่หัวหัวโล้นอ่ะเออน่าจะค่าตัวน่าจะเรียกว่าเนื้อหอมอ่ะค่าตัวไม่รู้เท่าไหร่แต่อาจจะรู้เรื่องของสัญญงสัญญาด้วยค่าฉีกสัญญาด้วยแต่ดูแล้วเนื้อหอมแน่นอนนะครับทั้งอัมราบัตแล้วก็ทั้ง โบรโซวิชโบรโซวิชน่าจะอยู่กับอินเตอร์มิลานนะครับนี่คือสิ่งที่ผมมองว่า มันไม่ใช่แค่คุณทีมใหญ่คุณมีคุณภาพเยอะกว่าแล้วคุณจะสามารถเอาชนะทีมใดๆก็ได้ อาร์เจนตินา เข้ารอบมาดูกระท่อนกระแท่นนะ กระท่อนกระแท่นนะ แต่นี่แหละ มันอาจจะมีคำว่าเทพีแห่งโชคที่จะพาอาร์เจนเนี่ยไปสู่แชมป์โลกสมัยที่สามแล้วก็เป็นการประกาศศักดาของลีโอเนลเมสซี่เหนือคริสเตียโนโรนัลโดก็เป็นได้ ทุกคนไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ อาร์เจนตินาดูกระท่อนกระแท่นมากปีนี้ ชนะเข้ารอบไปถึงรอบรองก็ยังดูกระท่อนกระแท่นนะ เห็นไหม นัดแรกแพ้รอบแบ่งกลุ่มมีแพ้นัดหนึ่งที่สองชนะมาโอเครอดมา รอบแบ่งรอบสิบหกทีมชนะออสเตรเลียทีมที่มีศักดินาด้อยกว่าแบบเทียบไม่ติด ก็เกือบตายก็เกือบโดนออสเตรเลียตีเสมอช่วงท้าย เจอกับฮอลแลนด์นำ สองศูนย์ เหมือนจะสบายก็ไม่สบายอีกโดนฮอลแลนด์ตีเสมอ สองสอง ยื้อไปถึงช่วงต่อเวลาพิเศษยื้อไปถึงช่วงยิงจุดโทษยิงจุดโทษก็เหมือนกับมีมีเสียวมีเสียวเพราะว่าอีกอีกคนหนึ่งของอาร์เจนมียิงพลาดก็ทำให้ฮอลแลนด์นี่ไล่ตีตื้นมา สุดท้ายก็เฉือนชนะไปสี่ประตูต่อสามเห็นไหมดูแล้วอาร์เจนตินาดูกระท่อนกระแท่นแต่ ไปได้เรื่อยๆอันนี้คือความน่ากลัวครับเพราะว่ามีคำว่าเทพีแห่งโชคอยู่เคียงข้างของอาร์เจนตินาด้วย ส่วนโครแอตไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่มีความกดดันใดๆทั้งสิ้น และดีไม่ดีโครเอเชียนักเตะโครเอเชียตอนนี้มีความมั่นใจมีตัวเก๋าหลายคนนำทีมโดยนั่นแหละครับลูก้าโมริชนักเตะบัลลงดอร์จากเรอัลมาดริด นี่แหละตัวที่จะเป็นตัวชี้ชะตาชี้วัดได้บวกกับมาเตโอโควาซิชโบรโชวิชนะพวกนี้ถือว่าเก๋าพอตัวที่จะ นำทัพ ของโครเอเชียเนี่ยสู้กับอาร์เจนตินาได้เกมรุกอย่างบราซิลยังทะลวงประตูของโครเอเชียไม่ได้ และยิงไม่ได้ จนจบเกม นะครับเก้าสิบนาทีสุดท้ายแล้วยังไง ไปยิงได้นาทีที่หนึ่งร้อยห้าบวกหนึ่งจากเนย์มาร์ ก็นั่นแหละครับ ก็เส้นสังเวยติเต้นะติเต้ใช่ไหมผู้จัดการทีมก็ลาออกไปจริงๆก็สมควรลาออกถ้าไม่ลาออกก็ต้องไล่ออก พอดูแล้วมันดูบารมีอ่ะผมมองดูว่าไม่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 มากพอที่จะพาบราซิลไปจนถึงแชมป์เมเจอร์ใหญ่ๆได้อย่างแชมป์โคปาอเมริกาหรือแชมป์ฟุตบอลโลกก็ตาม นะครับแม้ทั้งที่มีคุณสมบัติตัวผู้เล่นเนี่ยโอ้โหเพียบภาพไปหมดตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันกองหน้า สุดท้ายก็นั่นแหละเสร็จโครแอตไปเพราะนั้นอาร์เจนตินาเหนือกว่าแน่แต่ ประมาทไม่ได้ ประมาทไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ สองนัดในรอบน็อกเอาท์ของอาร์เจนนำคู่แข่ง สองศูนย์ ก็คือนำออสเตรเลีย สองศูนย์ แต่โดนออสเตรเลียไล่ตีมาหนึ่งลูก ชนะไป รอบแปดเจอกับฮอลแลนด์นำฮอลแลนด์ สองศูนย์ โดนฮอลแลนด์ตีเสมอ ไปชนะจุดโทษ รอบรองผมไม่รู้ว่าอาจจะโดนโครเอเชียนำก่อนก็เป็นได้ นะ โอเคนะครับนี่คือเบาๆทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอล ต่อไปฝรั่งเศสกับโมร็อกโกอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดอะไรถึงฝรั่งเศสมากตัวเต็งและเป็นเต็งหนึ่งและก็มีโอกาสที่จะป้องกันแชมป์โลกได้ในรอบหกสิบปีตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหกสอง ที่บราซิลสามารถป้องกันแชมป์โลกได้จากการคว้าแชมป์โลกสมัยก่อนหน้านั้นคือหนึ่งเก้าห้าแปดแล้วก็มาป้องกันแชมป์โลกหนึ่งเก้าหกสองหลังจากนั้นมาไม่เคยมีชาติใดป้องกันแชมป์โลกได้เลยจนมาถึงปัจจุบัน ซึ่งฝรั่งเศสกำลังที่จะมีลุ้นป้องกันแชมป์โลกได้ในรอบหกสิบปีส่วนโมร็อกโกคล้ายๆกับโครแอตครับไม่มีอะไรต้องเสียไม่มีอะไรต้องกดดันครับลงไปสู้และทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีแล้วก็ช็อกโลกสร้างเทพนิยายแห่ง วงการลูกหนังให้จงได้ ใครจะไปรู้ครับชาติโมร็อกโกนี่ผมไม่แน่ใจว่าน่าก็น่าจะเป็นชาติมุสลิมเหมือนกันและผมเชื่อว่าพี่น้องชาวมุสลิมทั่วโลกก็น่าจะส่งกำลังใจเชียร์ทีมจาก แอฟริกาทีมนี้คือโมร็อกโกผมชอบชุดเขานะ เสื้อแดงกางเกงเขียวมองผิวเผินคล้ายๆโปรตุเกสยังไงพี่คน <laughs> โปรตุเกสก็เลยก็เลยเสร็จเลยเมื่อคืนนี้พี่โดลงมาเป็นตัวสำรองก็ไม่ไหวเรียกว่าอาจจะใช้โอกาสเยอะนะครับเมื่อคืนนี้โบโน่เฟร์นันเดสที่อยู่ในสนามเบร์นาโดซิลวา คนที่ยิงแฮตทริกนัดที่แล้วนะอะไรนะกอนซาโล รามอสนะหรือแม้กระทั่งโรนัลโดที่ลงมาทีหลังก็ไม่สามารถทำอะไรได้ นะครับสุดท้ายก็โดนประตูโทนของโมร็อกโกหักปากกาเซียนทุกสำนักตายอย่างเขียด นะครับ อย่างเมื่อเช้านะผมทำคลิปขำๆไปแล้วผมบอกว่าคู่ชิงฟุตบอลโลกปีนี้นะผมขอให้เป็นโครเอเชียกับโมร็อกโกไปเลยจบ สร้างปรากฏการณ์ของฟุตบอลโลกแล้วก็จะคุยกันถึงเรื่องฟุตบอลโลกครั้งนี้ไปตราบชั่วลูกชั่วหลานชั่วกาลประวัติศาสตร์เลยกันเลยทีเดียว <laughs> นะครับอ้าวรักใครชอบใครก็ตามลุ้นตามเชียร์กันเอาครับไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะทีมรักของเราทีมเชียร์ของเราเท่านั้นเองนะ ทีนี้ ไปพูดถึงเรื่องของคนพลาดจุดโทษ ที่ทำให้ทีมเนี่ยตกรอบ แน่นอนครับผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนอาจจะตราหน้าว่านักเตะคนนั้นเนี่ยเป็นคนบาป แต่หลายคนก็ใจกว้างพอที่จะยอมรับว่านี่คือเกมกีฬาทุกคนมีสิทธิ์พลาด มันไม่ใช่แค่จุดโทษหรอกครับบางทีในจังหวะในเกมจ่อๆในในกรอบหกหลาจ่อๆยังซัดข้ามคานแล้วนับภาษาอะไรกับจุดโทษที่มันมีระยะห่างสิบสองหลาบางคนบอกว่าง่ายนิดเดียวคุณก็ลองไปยิงดูสิว่าคุณจะยิงเข้ากี่ลูก นะครับยิ่งการ ยิงจุดโทษในรายการเมเจอร์ใหญ่ที่สุดของโลกอย่าง FIFA World Cup ด้วย เราไม่สามารถที่จะบังคับสติ ไม่สามารถที่จะบังคับความรู้สึกที่มันพุ่งพล่านเสียงแฟนบอลกล้องแสงแฟลชอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่มันถาโถมเข้ามาแล้วสมองมันก็ต้องพยายามนิ่งที่สุดนิ่งที่สุดนิ่งที่สุดให้มันสุดท้าย มันก็เกิดความผิดพลาดขึ้นแล้วก็ต้องชื่นชมฝ่ายคู่แข่งที่กดดันที่อะไรต่อมีอะไรนะครับ อ่ะที่ผมกำลังพูด อ่ะอย่างนักเตะ ลิเวอร์พูลอย่างเฟอร์กิลฟานไดค์กัปตันทีมเมื่อกี้ผมลองไปอ่านบทความที่เขาให้สัมภาษณ์หลังจากพลาดจุดโทษ เขาก็บอกว่าเขาซ้อมมาอย่างดีเพื่อการนี้ ซ้อมมาอย่างดีแล้วเพื่อการนี้นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีก ใน ฟุตบอลประเทศฟานไดค์ก็เคยยิงให้กับลิเวอร์พูลมาแล้วเรียกว่าถอยหลังแล้วยิงอย่างง่ายดายแต่นั่นคือ มันยิงเข้าข้อแล้วก็ผู้รักษาประตูเนี่ย ไปไม่ถูก แต่ในเกมกับอาร์เจนติน่าผู้รักษาประตูไปถูก ก็โดนเซฟไป เมื่อคืนนี้แฮร์รี่เคนนะครับก็เป็นอังกฤษก็เป็นทีมเชียร์อันดับหนึ่งของผมลูกแรกยิงเข้าอย่างสวยงาม แต่ลูกสองเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกคือถ้าเป็น คนอื่นเขาอาจจะ ยิงตรงกลาง หรือพยายามที่จะยิงให้ผ่อนคลายที่สุดเพราะมันเป็นประตู สองสอง ถ้าเข้า ถ้าไม่เข้าก็อย่างที่เห็นครับ ผมเห็นแวบๆว่าแฮร์รี่เคนให้สัมภาษณ์หลังพลาดจุดโทษแต่ผมยังไม่ได้อ่าน แต่ผมอยากจะบอกทุกคนว่า นักเตะทั้งฟานไดค์ทั้งแฮร์รี่เคนทั้งคนอื่นๆของชาติอื่นๆที่อย่างเช่นสเปนอย่างเงี้ยอย่างเช่นบราซิลอย่างเงี้ยที่ยิงจุดโทษไม่เข้า นะครับ แม้กระทั่งญี่ปุ่นอย่างเงี้ยอ่าหลายๆชาติเขาไม่ใช่คนบาปครับเขาทำเต็มที่แล้วเขา ได้รับการเลือกจากผู้จัดการทีมแล้วเขาได้รับแรงสนับสนุนจากเพื่อนร่วมทีมแล้วว่าคุณต้องทำได้แต่เมื่อมันไปแล้วมันยิงพลาดยิงไม่เข้ายิงออกหรือคู่แข่งเซฟผู้รักษาประตูฝั่งคู่แข่งเซฟก็ต้องให้เครดิตคู่แข่งด้วยทั้งหมดเขาไม่ใช่คนบาปแต่เราถ้าเรายังเชียร์ทีมเราก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปว่า นักเตะทุกคนเขาก็อยากจะเป็นแชมป์อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนเช่นกับเรา โรเบโต บาโจครับนักเตะระดับโลก ในสมัยที่ผมเริ่มเชียร์ฟุตบอลใหม่ๆ ทุกคนคงจำได้ใช่ไหมครับรุ่นแฟนบอลรุ่นเก่าฟุตบอลโลกหนึ่งเก้าเก้าสี่ที่สหรัฐอเมริกาครับบราซิลชิงกับอิตาลี เสมอในเวลาครับสุดท้ายมาถึงช่วงดวลจุดโทษใครจะไปรู้ครับ ตอนนั้นมีกำลังเปรียบเทียบระหว่างกองหน้าของบราซิลอย่างโรมาริโอเบเบโตโรมาริโอ ของอิตาลีแน่นอนครับนำทัพกองหน้าตัวรุกก็ตัวปั้นเกม playmaker ก็นี่แหละครับ golden boy อย่าง โรเบโตบาโจแต่เจ้าตัวซัดข้ามคานออกไปซะอย่างนั้นครับ และนั่นทำให้ บราซิลเป็นแชมป์โลก น่าจะเป็นครั้งที่สามถ้าจำไม่ผิด ครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่ตอนนั้น นะน่าจะครั้งที่สี่นะเออน่าจะครั้งที่สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นนักเตะอย่างฟานได นักเตะอย่างแฮร์รี่เคนหรือใครๆที่จะไปเทียบกับบาโจเนี่ย ยังห่าง ก็ไม่แปลกที่จะพลาดจุดโทษได้ทั้งหมดนี้ไม่ได้ออกมาปกป้องแต่ว่ากำลังจะบอกว่าเออแพ้ก็แพ้ไปอย่าไปอย่าไปอย่าไปหัวร้อนอะไรมากมายนักเตะเขาก็ผิดหวังไม่ไม่น้อยไปกว่าเราหรอกผิดหวังมากกว่าเราด้วยเพราะว่าเขาลงเล่นในทีมชาติของเขาถูกไหมครับ อ่ะสุดท้ายครับมาพูดถึงประเด็นของนักเตะลิเวอร์พูลที่ตอนนี้ต้องบอกว่าศูนย์พันนะครับเหลือคนเดียวก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้กับทีมชาติฝรั่งเศสก็แสดงความดีใจกับโกนาเต้ด้วยที่มีโอกาสที่จะได้เหรียญรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่หนึ่งเหรียญที่สองเหรียญที่สามเหรียญที่สี่ก็ขอให้ไปถึงเหรียญทองหรือว่าคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาให้ได้แล้วกันนะครับแม้ว่าแม้ว่าโกนาเต้จะไม่มีโอกาสได้ลงเล่นเลย ยกเว้นถ้าโกนาเต้จะได้ลงเล่นนะยกเว้นก็คือฝรั่งเศสแพ้โมร็อกโกรอบรองครับ ถ้าฝรั่งเศสแพ้โมร็อกโกรอบรองเนี่ยวันที่สิบเจ็ดนะวันเสาร์ที่สิบเจ็ดจะมีการชิงอันดับสามกัน นั่นแหละ พวกตัวสำรองจะได้ลงเล่นเหมือนวันที่แพ้ตูนิเซียผมมองแบบนั้นนะ แต่ถ้าเกิดฝรั่งเศสเข้าชิง แล้วคู่เซนเตอร์อย่างวารานแล้วก็อีกคนนึงชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แหละชื่อยาวๆอ่ะ ไม่เจ็บหรือโดนแบนยังไงโกนาเต้ก็ไม่น่าจะได้ลง นะครับอันนี้ก็ถือว่าเหลือนักเตะลิเวอร์พูลคนเดียวเนาะไม่รู้ว่าอาร์เจนติน่าโครเอเชียโมร็อกโกเนี่ยไม่น่ามีหรอกแต่อนาคตไม่แน่ <laughs> อนาคตไม่แน่นะอาร์เจนติน่าเอ่อโครเอเชียโมร็อกโกเนี่ยเอออาจจะมีนักเตะลิเวอร์พูลในอนาคตก็ได้แต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่น่ามีนะเท่าที่ผมจำได้ก็จำได้โกนาเต้คนเดียว นะครับอ่ะก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจ Facebook นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทั้งสองช่องทางเนาะนะครับทางเพจด้วยแล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับโปรแกรมก็ตามนี้เลยอ่าทางนี้นะครับทางนี้เลยนะครับก็คืออาร์เจนตินากับโครเอเชีย เป็นคู่แรกนะครับ เล่นคืนวันที่ สิบสาม นะตีสองก็เข้าเช้าวันที่ สิบสี่ นะครับ ส่วนฝรั่งเศสกับโมร็อกโกก็เล่นคืน สิบสี่ เข้าเช้าวันที่ สิบห้า ตีสองเหมือนกัน ก็ช่องทางถ่ายทอดสดนะครับ คืนวันที่ สิบสาม ก็ถ่ายทาง True for You แล้วก็ True Sport สอง ส่วนวัน คืนวันที่ สิบสี่ นะครับฝรั่งเศสโมร็อกโกก็ถ่ายทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็ช่อง True Sport สอง นะครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนะบ้านๆคุยกันสบายๆแบบนี้แบบเพื่อนพ้องน้องพี่ ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนลูกหนังด้วยนะครับผม สวัสดีครับ